สวัสดีครับผมบ้านนอกพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สุคนครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่ศูนย์เจ็ดมาตามแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดกับตองวัดเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าปู่หนองหลักปู่สายตัดเนาะครับท่านผู้ชมตัดตัวแรกตัวนั้น งวดที่แล้วก็ตัดหนึ่งหนึ่งก็ออกหนึ่งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอา สมชื่อว่าปู่สายตัดเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางทีมงานด้วยพี่น้องเด้อ ปู่กำลังเฮ็ดอันกุฏิเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเฮ็ดกุฏิก็ก็กำลังสิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขาดเหลืออยู่คือห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อขาดเหลือห้องน้ำ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจ อยากทำบุญเนาะ เฮ็ดห้องน้ำกับปู่ก็ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อคนละบาทสองบาท กุฏกำลังสิแล้วแล้วขาดเหลือห้องน้ำ กราบนมัสการครับผม
นี่เดี๋ยวเถอะ เจริญพรเด้อ
จะมาตามตองวดเนาะครับเนาะ
อืม
มาตามกับตองวด
ล้างตา <laughs>
เอาแต่ว่ามันก็เข้ามาสองงวดติดแม่นพัน
สองงวดสามงวด
สองงวดสามงวด
มนุษย์ สูตรโบราณเนี่ยสูตรเก่านี่นะ
ครับสูตรโบราณสูตรบ่เก่า
อืม
หลุด
อืม
งวดนี้ล่างตาบ่ครับนี่
อืมล้างตา
ขอแก้มือเนาะครับเนาะ
แก้มือ
เลขยังมาออกหนึ่งหนึ่งโอ้ย ถ้าเก้าสองมันก็สวยงามอยู่เลขล่าง
ถ้าถ้าเบิ่งจะล้างได้บ่
อืมครับ
<laughs>
ชุดล่างตาเนาะครับเนาะเอา
อืม อืม อืมล้างตา อันนี้เด่นบน เด่นบนงวดที่แล้วก็บ่มาหลุดหมด งวดที่แล้วหลุด มางวดนี้ล้างตาเด่นบน เด่นบน สี่ห้าหก จับคู่ จับคู่บน จับคู่บน เด่นล่าง เด่นล่างเอาสองตัวพอ
เด่นล่างเก้ากับศูนย์เก้าไม่บ่ครับงวดที่ห้า
อืม ใช่บนนี้
เก้างวดที่ห้าบ่ที่ไม่บ่
อีหยังก็เกิดขึ้นได้
ครับ
<laughs> อีหยังก็เป็นไปได้
เออ ว่าแตะเก้าขี่บ่มาบ่มาสิครับเห็นบ่
อืม อีหยังก็เป็นไปได้ <laughs> อื
จับคู่หรอครับนี่
มจับคู่
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์
บน
อย่าออกตัวตัดอีกนะครับ ออกแต่ตัวตัด
คือมาตรงล่าง มีมีแค่สองคู่แค่นั้นเลยเหลือ เหลือตรงเลย
สองแปดสองเก้า
อืม วงมาเลย ตัวเด่นนะ
อืมตัวเด่นตัวเด่นคือสองศูนย์
เป็นตรงตัวนี้ อันนี้บน เหมือนตัวล่าง เด่นบนคือบ่มีทักคู่เนาะบนเนี่ย เดี๋ยวค่อยแยกเนาะ เดี๋ยวจะแยกให้
ครับ
<laughs> จับคู่ก่อน
อันทั้งขวามืออันบนนั้นบ่ครับ บน
แต่มันตรงล่างมันตรงล่างแล้วเนี่ย
ครับ แต่ว่าเป็นบน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแยกใหม่ เดี๋ยวจะเน้นให้ใหม่
อันนี้ อันนี้เลขยังครับนี่
สอง สองเจ็ดสองแปด
โอ้สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์
มันตรงเลขเก่ามันตรงเลขเด่นอยู่แค่นี้ มันตรงเลขเด่นล่างนะ ตรงสี่คู่เนี่ย
โอ้วงกลมไม่พร้อมครับ
มาจับคู่ เดี๋ยวค่อยแยก บอกสรุปอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ยังบ่สรุป
บน
อืม
บนก็มี หนึ่งเจ็ด
วันนี้แยกเลขเด่น
หนึ่งแปด
วันนี้แยกเลขเด่น
หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์
แยกเลขเด่นบน นี่ เลขเด่นบน เลขเด่นบน
สองเจ็ด สองแปด สองเก้า
วันนี้หาเลขดับ
สองศูนย์
หาเลขดับ มาตัด
อันฟังนี่ล่างวะครับนี่
ล่างที่เก่าก็ศูนย์
บอกผมสิเขียนเอาแตาตัวเน้นนะครับ
เดี๋ยวล่างล่างอันนี้เน้นเก่าก็ศูนย์เด้อ
โอ้เลขวิ่งบ่ครับ
เออเนี่ยวิ่งล่าง
เลขวิ่งวิ่งวิ่งล่างเก้ากับศูนย์
อืม
ล่าง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวชี้แยกไปให้
ล่างวิ่งเก้ากับศูนย์
อันนี้บน บน สี่ ห้า หก สี่เจ็ดอ่าเขียนผิดที่แล้ว สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เก้า หกศูนย์ มีเด่น เด่นบน ล่าง เก้ากับศูนย์
มีจะคู่ครับอันบน
เดี๋ยวยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ย
โอ้ครับ
<laughs> มันตัดออกได้ตัดออกหลายคู่อยู่เนี่ย คำนวณเลขดับนำ
ครับ โอ้ในล่างเก้ากับศูนย์
อืม เนี่ย
ล่าง
นี่ได้ตัดหมดแล้วเนี่ยดักสาม ดักสามได้ตัดแล้ว เลขล่างอาจจะเหลือ หนึ่งเก้า สองเก้า สองศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ศูนย์ ตัดตัวออกไปแล้ว
อ้าวสองเก้าก็ตัด
มาคำนวณเลข ดับใช่ทั่วไป <coughs>
มันมีตัวตัดเล่นบ่ครับ
ยังไม่มีตัวตัดเลย หาเลขเด่นอีกสูตรหนึ่งมาใส่ หาหลายๆสูตรมาใส่กัน ไหนล่ะ
เด่นบนเหลือหกเจ็ดหกแปด
อืม
เด่นบนเหลือหกเจ็ดหกแปด
เด่นบนจะเหลือสามคู่นี่เลย
ห้าเจ็ดเหลือสามคู่
อ่าเด่นบนจะเหลือ เหลือสี่คู่
ครับเหลือสี่คู่
อ่า
ห้าแปด
เด่นล่าง อันนี้ออกไปไวๆก็ทิ่ม
หนึ่ง หนึ่งเก้า สองเก้าตัด
เด่นล่างเอาไว้แค่นี้
หกศูนย์
อืม
ห้าศูนย์
อืม
สองคู่
อืม ตามเลขเด่น
อืมครับ
เหลือแค่นั้น รอสรุปอีกแค่หนึ่ง
ครับ
แต่ต้องเดิน
เอาแต่ว่าบนขั้นวิ่งวิ่งตัวไหนครับนี่บนสี่ห้าหกนี่ครับนี่
อืม
สี่ห้าหก อันนี้วงกลมตัวใดครับ
ห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปด
ห้ากับหกตัวใดครับตัวใดมาแห้ง
อืม คิดว่าตัวนี้แล้วเนี่ย
ห้าป่ะครับเอามาวิ่งหา มันวิ่งหา เดี๋ยวผมจะลอกออกไหมครับ
อืม ล่างตา
ครับไฟล่างตา
เป็นล่างตา
เขามาสามงวดแล้วมาหลุด
โอ้
ก็มีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ
อันนี้ อืม
ว่ามันหลุดว่ามันแทบทุกสำนัก
ที่เขาไม่รู้
ครับ ตามที่จริงมันโดนดีมาเนาะครับเนาะ
อ่า
มันเดินดีมากดี
อืม ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับ
เทียบกันในไลน์กำลัง
แม่นอยู่ครับ
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อปู่สายตัดปล่อยต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ ปู่สายตัด ปล่อยต่องวด บนวิ่งห้าส่วนเหล็กติดเหล็กเด่นเหล็กวิเหล็กวิ่นแก่สี่ห้าหกเด้อพี่น้องเด้อห้าหก ส่วนบนนี่เต็มชุด เต็มสูตรเด้อพี่น้อง บนนี่ บนวิ่งห้านะครับเด้อบนวิ่งห้า จับคู่เต็มสูตรเต็มชุดก็มี สี่เจ็ดห้าแปดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์ หกเจ็ดหกแปด หกเก้าหกศูนย์ ปูก็เน้นให้แปดห้า เอ้ยห้าแปด ห้าเจ็ด หกเจ็ดหกแปดสี่คู่สี่หางแล้วพี่น้องเด้อ ส่วนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ล่างวิ่งรูดวิ่งเก้ากับศูนย์ จับคู่ออกมาก็สี่ศูนย์สองศูนย์ หกศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ปูเน้นให้หกศูนย์ห้าศูนย์พี่น้อง แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ งวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกหกขอให้ท่านผู้ชมโชคกันมาด้วยเรื่องแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาพารวยครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม